นิทานอีศบเรื่องสิงโตกับแพะวันหนึ่งในฤดูร้อนที่อบอ้าวและแห้งแลง้งเหล่าสัตว์ต่างๆในป่าต่างพากันหาน้ำดื่มที่พอมีอยู่สิงโตกับแพ้เดินมาพบกันที่แอ่งน้ำเล็กๆแห่งหนึ่งทั้งสองต่างบอกว่าตนมาถึงก่อนจะต้องได้กินน้ำก่อนทั้งคู่ถกเถียงจนทะเลาะต่อสู้กัน ในที่สุดสิงโตกับแพะก็เหนื่อยหมดแรงทั้งคู่ทั้งสองเห็นฝูงแล้งบินวนอยู่บนท้องฟ้าสิงโตจึงพูดขึ้นว่าข้าว่าเราควรแบ่งน้ำกันกินจะดีกว่าเพราะถ้าเราต่อสู้กันจนตายต้องกลายเป็นอาหารของพวกแร้งแน่ๆแ,แพะเห็นด้วยกับสิงโตจึงแบ่งน้ำกันกินและกลายเป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่นั้นมานิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า การแบ่งปันผลประโยชน์ให้แก่กันย่อมดีกว่าการสูญเสียทั้งหมด